สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับ ลูกค้าส่งแว่น Ray-Ban มาเปลี่ยนเลนส์ครับผม แว็บแรกที่เปิดออกมานึกว่าก็จะเหมือนเคสทั่วๆไปครับ ก็คือเลนส์มีอาการแบบ coat ลอกอะไรพวกนี้ แต่พอเปิดออกมาสภาพเลนส์คือยังใหม่กิ้งอยู่เลยนะครับ ยังแบบเงาสวยอยู่เลย แต่พอลองมองดีๆเท่านั้นแหละครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยกระเทาะครับผม เป็นรอยกระเทาะ รู้ไหมครับสาเหตุพวกนี้เกิดจากอะไร 1 ครับ เกิดจากมีอะไรมากระแทกที่หน้าเลนส์โดยตรงครับผม และ 2 ครับ ปัญหาที่ทุกคนมักเจอครับ ก็คือทำแว่นตกนั่นเอง ไม่ใช่ตกแบบนี้นะครับ ก็คือหน้าแว่นนี่แหละครับ ตกกระแทกพื้น และด้วยความที่พื้นเนี่ยไม่ได้เป็นพื้นเรียบ อาจจะเป็นพื้นคอนกรีตที่แบบมีความเป็นตะปุ่มตะป่ำอะไรพวกนี้ทำให้อาจจะมีเศษหินหรืออะไรพวกนี้กระแทกเข้าไปครับผม ทำให้ผิว coat เนี่ยครับมันสามารถลอกล่อนหรือกระเทาะออกมาได้ครับผม ส่วนใหญ่เลนส์ที่จะเกิดพวกรอยกระเทาะรอยบิ่นเวลาทำตกได้ง่ายที่สุดเลย จะเป็นพวกเลนส์ที่เคลือบโพลาไรซ์ครับผม หรือไม่ก็เคลือบประหลอดพวกนี้ จะสังเกตได้ง่ายมาก พอทำตกไปแล้วเนี่ย มันจะเห็นเป็นรอยชัดเจนเลย ถ้าคนทั่วไปมองจากข้างนอกแบบนี้ก็จะสังเกตว่า เอ๊ะ มันก็รอยแบบเล็กๆแค่นี้เองนะ ทำไมจะต้องเปลี่ยนด้วยล่ะ อยากให้ลองมองลอดผ่านเลนส์ครับ แล้วเพื่อนๆจะรู้ เห็นไหมครับ พอเรามองลอดผ่านเลนส์เราจะเห็นเป็นรอย 3 จุดนี้รบกวนดวงตาค่อนข้างมากเลย เพราะว่าดวงตาของเราจะอยู่บริเวณตรงนี้ และเวลาเรามองลอดออกไปครับ เราจะเห็น 3 จุดนี้ชัดเจนเลย จะรบกวนดวงตาค่อนข้างมาก จึงไม่แปลกใจเลยว่าลูกค้าท่านนี้ถึงส่งมาเปลี่ยนเลนส์กับทางเราครับ โดยกรอบแว่นรุ่นนี้จะเป็นเลนส์ RB325 ก็เป็น Aviator ครับผม หรือทรงนักบินนั่นเอง รหัส 001/3E รหัส 001/3E จะเป็นสเปคของเลนส์จะเป็น mirror หรือว่าเป็นเลนส์เคลือบประหลอดนั่นเองครับผม โดยตัวนี้รหัสนี้ถ้าเดาไม่ผิดจะเป็นเคลือบประหลอด rose gold จะเป็นโทนแบบประหลอดน้ำตาลประมาณนั้นครับผม และเลนส์ที่เราสั่งมาก็มาถึงแล้วครับผม มาทำการเปลี่ยนกันเลยครับ ที่เหลือก็จะทำการ fitting แล้วก็ล้างทำความสะอาดอีกรอบก่อนส่งมอบครับ นี่ครับให้ดูเลนส์เดิมอีกสักรอบครับผม นี่ครับ ท่านใดที่สนใจส่งแว่น Ray-Ban มาเปลี่ยนอะไหล่กับทางเราไม่ว่าแว่นของท่านจะมีปัญหาในเรื่องของเฟรมแว่นขาแว่นแป้นจมูกหรือว่าตัวเลนส์ก็ตาม สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ช่องทางเหล่านี้เลยครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ